สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ จากการทำคลิปวิดีโอ ก็หลบไปทำ ห้างสรรพสินค้า <laughs> ใช่ครับที่พักอาศัย สำหรับไว้ชมวิวนะครับ เป็นระเบียงชมวิวนะครับ ตอนนี้ก็ทำตั้งแต่ ถ่ายรูปไว้นะครับ ทำตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ก็ใช้ไม้ จากสวนเราเองนะครับ แล้วก็ใช้ไม้เศษไม้เก่าครับ จากที่เรามีในบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ก็ทำเองหมดนะครับ อันนี้ก็เป็น ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่การฝังเสาเองนะครับทำเองหมดครับ ไม่มีการจ้างครับ เริ่มทำเอง ไม้ก็ไม้ของเราเองครับ ไม้สวนเราเอง ทำเองหมดครับ ก็เป็นการเริ่มตั้งแต่แรกๆนะครับทำมา อันนี้ก็เป็นสวนลำไยนะครับ ประมาณ6 ไร่นะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วครับ นี่ถ่ายช่วงตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะมี ลูกสาวนะครับ มาช่วย ถ่ายรูปครับ ทำเองหมดตอนนี้ยังไม่ได้ทำบันไดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำบันไดนะครับทำง่ายๆครับ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะครับ ทำเองวัดเอง วัดด้วยสายตาครับไม่มีระดับน้ำครับ ทำกันง่ายๆครับ อาจจะเป็นการ เป็นที่มาตั้งเต็นท์นะครับกับเพื่อนนะครับ ชมวิวครับ ตอนนี้ก็เย็นๆก็โอเคบรรยากาศดีมากครับช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวเดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มอากาศเริ่มดีแล้วครับเชียงใหม่ครับอากาศเริ่มดีแล้วครับ ก็ ระยะทาง จาก บ้านมาตรงนี้ก็ประมาณสัก4 กิโล3 กิโลประมาณนั้นนะครับ เลยจากนี้ไปก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าน่าจะเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับ อีกไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาครับ ตอนนี้ก็มีนางแบบ มาถ่ายโชว์นะครับ ก็วิวก็สวยดีนะครับ ติดถนนครับโอเคเลยครับพื้นที่โหสวยงามมาก แต่โอ้ทำแรกๆก็ขึ้นยากอยู่ครับ ค่อยๆทำระเบียงครับ ทำระเบียงทำราวจับนะครับ เริ่มทำแล้วครับ ก็ใช้งบประมาณไปณตอนนี้นะครับ จนถึงคลิปนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก100-200 กว่าบาทนะครับเป็นค่าตะปูส่วนใหญ่นะครับ ส่วนไม้ก็ของเราเองหมดครับ ทำเองครับ แฟนผมช่วยถ่ายรูปครับ นี่ก็ลองให้ลูกสาวขึ้นมาครับ
กว่าจะได้รูปสวยมาด้วยความ
ขึ้นยากอยู่ครับ
ลำบากลำบนนะคะ โอ้โห
ยังไม่กล้าขึ้นครับยังไม่มีราวจับ เดินขึ้นไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ทำห้องน้ำนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีหลังคานะครับ มีหลังคา มีราวเดินไปอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปตอนท้ายคลิปให้ดูนะครับ นี่ก็น่าจะใช้เวลา พอสมควรครับค่อยๆทำไปนะครับ ทำเป็นราวทำเป็น เพราะข้างในนี่จะเป็น น่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับอ่างเก็บน้ำ คนก็เริ่มเดินทางมา ตกเบ็ดเยอะครับในอ่างเก็บน้ำ ก็ มีคนเดินผ่านเยอะครับถนนเส้นนี้ ถนนเป็นถนนคอนกรีตหมดนะครับเดินทางสะดวกครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วครับ ระยะทางจากถนนใหญ่ก็ประมาณ7 กิโลครับเข้ามาในนี้ ปลาก็เยอะครับเดี๋ยวจะมีคลิปพาไปชมอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับผมขอทำตรงนี้ก่อน อาจจะเป็น ร้านอนาคตนะครับหรือไม่แน่นอน ร้านกาแฟเดี๋ยวดูอีกทีนะครับไม่มีใครขายครับแต่คงอยากจะทำครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ เห็นวิว ด้านล่างหมดเลยครับ ต่อไปน่าจะเป็น ทำเป็นถนนให้ ATV นะขี่รอบสวนนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำอยู่นะครับ ขี่รอบสวนเลยนะครับขี่ให้อ้อมสวนเลยครับ ก็จะมีวิวเดี๋ยวหาโต๊ะอะไรมานั่ง ให้สวนดูครับ ตั้งแต่ทำมานี่รู้สึกว่าลูกสาวนี่อยากจะมาสวนบ่อยขึ้นครับ ทีแรกไม่อยากมาแต่พอทำตรงนี้เสร็จ รู้สึกว่าอยากมาบ่อยครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้า ทำแล้วลูกสาวนี่โอ้โหอยากมามาก เดี๋ยวทำ ราวเดินไปอีกต้นนะครับเป็นทางเดินไปอีกต้นหนึ่ง ไปอีกต้นตรงนู้นนะครับประมาณสัก6 เมตร7 เมตรไกลอยู่นะครับ ไกลอยู่ ไม้ก็มีแล้วครับ ไม้ ต้นยาวนะครับยิง จาก อีกด้านไปหาอีกด้านนะครับเป็นทางเดินไปนะครับ นี่ก็โอ้โหถ่ายชมวิวนะครับลูกสาว เดี๋ยวทำห้องน้ำอีกทีนะห้องน้ำยังไม่ได้ทำเลยเตรียมอุปกรณ์มาละ เดี๋ยวทำไว้แล้วก็จะถ่ายรูปไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาหาคลิปอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายไว้นะครับ ก็มาตั้งเต็นท์ได้นะครับ มาตั้งเต็นท์ได้สบายแล้วตอนตรงนี้ยังไม่ได้ทำครับ ตอนนี้จะเป็นคลิปแรกๆครับวิดีโอแรกๆที่ถ่ายตอนแรกๆครับ ทางขวามือยังไม่ทำระเบียงครับ ตอนนี้ตัดไม้แล้วครับ ตัดให้ความสวยงามละเริ่มมีราวจับ รอบด้านแล้วครับ แต่ตรงอีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวผมอัดไว้ประมาณใช้เวลา1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์จากเริ่มทำนะครับจากเริ่มทำแล้วก็เริ่มถ่ายเก็บไว้เก็บไว้ จนมาถึง ตอนนี้เริ่ม ตัดไม้เป็นระเบียบเรียบร้อยละมีราวละ ตอนนั้นก็ใส่ไม้เพิ่มแล้วครับ ก็ยังไงฝากไปดูเพจได้นะครับ มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ เพจก็เป็นเพจ พ่อเลี้ยงลำไยนะครับ ก็ติดตามผมได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ใส่ไม้ละหาไม้มาใส่ละ แต่ยังไม่ได้ตอกตะปูนะครับยังไม่ได้แต่งอะไร ไม้ก็ไม้เป็นท่อนเลยครับไม่มีการ ผ่าครึ่งครับเป็นท่อนเลยแข็งแรงครับ ใช้เวลา1 อาทิตย์นะครับทำตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงตอนนี้แต่ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวจะทำหลังคา ทำราวเดิน อีกต้นครับอันนี้เป็นวิดีโอ รอบที่2ครับต้นจะใส่ ตอกตะปูละแต่งขอบแล้วครับ แต่ราวยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็วันนี้นะครับเสร็จทางเดินตรงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามคลิปผมด้วยนะครับคลิปต่อไป ตอนนี้ก็เป็นแบบ ที่ใกล้จะเสร็จนะครับ ครับขอบคุณครับ